ใหญ่ไหมงานใหญ่ไหมวันแรกใช่ไหม ใหญ่ คนเยอะมาก คนเยอะ งานใหญ่คนเยอะแล้ววันนี้วันสุดท้ายแล้วก็ตอนนี้เหลือจักรยานยนต์5 คัน
แต่บัตรหมดแล้วนะ
บัตรหมดแล้ว
ใช่
แล้วเขาจะเอาจักรยานยนต์ได้ไง
นั่นแหละ
น่าจะเป็นของผม
ขับกลับมินบุรีค่ะ
พี่บอสต้องไปจับฉลากแล้ว
เช่ามาจากไหน เช่ามา
เขาถามว่าเขาจะ
จากไหนเช่ามาจากร้านใกล้ๆลาดพร้าว โฆษณาให้เขาเลยร้านใกล้ๆลาดพร้าวครับร้านชื่ออะไรผมยังไม่ใช่ ไปเช่ามากับพี่แหม่ม
ได้ข่าวว่างงแงไม่ใส่โจงกระเบน
โจงกระเบน พอดีจริงๆอะผมใส่ได้แต่ผมคิดอยู่ว่าไม่เคยใส่มาก่อนนะฮะ
เขินเขิน
กลัวจะเข้าห้องน้ำไม่สะดวก
อ๋อ
มันต้องทำยังไง
ไม่มันเป็นกางเกง
อ๋อเหรอ
มันเป็นแบบว่าตะขอได้เลยเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว
อ๋อ ผมเห็นมันแบบมันยุ่งยากมากเลยเดี๋ยวหลุดกลางงานทำไง
อ๋อไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ครับ
พี่บอสหนูถ่ายรูปกับพี่แบงค์
ได้ครับได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับถ่ายรูปกับพี่แบงค์เชิญเลยนะครับ ของเหรอ ฮะ เดี๋ยวเข้าไปแป๊บนึงนะ
พี่แบงค์ถ่ายรูปด้วยได้ไหม
รอครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวตอนนี้คนเยอะอยู่ถ่ายรูปกับพี่แบงค์ไปก่อน
ถ่ายสามคนเลยได้ไหม
แล้วเดี๋ยวค่อยตามไปนะครับ ผมขอคุยกับญาติผม เสียงดัง ไม่ร้อนครับ